สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเมย์ก็จะพามาดูนะคะต้นพริกที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ มาอวดกันหน่อยนะคะ นี่นะคะเป็นต้นพริกที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้าน เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะแต่จะไม่ใช่พริกขี้นกเม็ดเล็กๆนะคะจะเม็ดใหญ่หน่อยพริกอันนี้นะคะ ทำอะไรก็อร่อยนะคะชอบนะคะเอามาทำน้ำพริกอร่อยดีนะคะก็เลยปลูกไว้ คือปลูกไว้นิดเดียวค่ะ ปลูกเอาไว้นิดเดียวเพราะว่าเป็นบ้านเช่านะคะไม่มีพื้นที่ นะคะแถวหนึ่งก็ประมาณ อันนี้ก็มีประมาณ 1 2 3 4ประมาณ5ต้นเท่านั้นนะคะก็ปลูกเอาไว้เผื่อว่า งามมากเลยค่ะเผื่อว่าเราจะไปตลาดใช่ไหมคะ ที่ตลาด เราไม่ได้ไปตลาดบ่อยเพราะว่าช่วงนี้มันติดโควิดเราก็จะได้มีพริกกินนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าพริกต้นนี้ไม่ใส่สารเคมีเลยนะคะใบก็สวย ใบก็สวยนะคะเม็ดก็ดกนะคะเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใช้เปลือกไข่บดนะคะเปลือกไข่บดหลังจากเราพ่นเปลือกไข่บดปุ๊บเนี่ย ดอกมันจะเยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าต้นมันสมบูรณ์นะคะต้นมันสมบูรณ์แบบทันตาเห็นเลยค่ะประมาณ1อาทิตย์ต้นมันจะสมบูรณ์มากๆคือไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพแต่ว่าแค่จะมาบอกเพื่อนๆว่าจริงๆมีพื้นที่เล็กๆข้างบ้านเนี่ยเราก็สามารถปลูกพริกกินเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อพริกที่ตลาดหรือว่าเราไม่ต้องไป เดือดร้อน หาพริกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยเรากินได้ นานนะคะนาน เนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้6 เดือนไม่เคยได้ซื้อพริกเลยค่ะเพราะว่ามาถึงปุ๊บก็ปลูกเลยค่ะเราประมาณ 2-3 เดือนมันก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ